สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรากันนะคะ ซึ่งเป็นเนื้อหาที่ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้ว เด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ย ว่าครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกัน ใช่แล้วค่ะ เมื่อครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดที่ตรงมาตรา ยังจำกันได้ไหมคะ มาทบทวนกันหน่อยค่ะ มาตราตัวสะกดที่ตรงมาตรา จะมีตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้น ตรงมาตราเลย มีอยู่ทั้งหมดสี่แม่ใช่ไหมคะ คือแม่กง แม่กลม แม่เกย และก็แม่เกล และสำหรับวันนี้ก็เป็นเนื้อหาที่ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้ว พร้อมกันไหมคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ มาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรา จะมีตัวสะกดหลายตัวในมาตราเดียวกัน เพราะออกเสียงเหมือนตัวสะกดเดียวกัน มีทั้งหมดกี่แม่คะเด็กๆ มีทั้งหมดสี่แม่ค่ะ ได้แก่ แม่กก แม่กล แม่กก และแม่กดค่ะ มาตราแรกที่เราจะเรียนคือ มาตราแม่กก ก่อนที่เราจะเรียนกัน เรามาร่วมร้องเพลงมาตราแม่กก พร้อมกับคุณครูก่อนนะคะ เด็กๆช่วยกันร้องเสียงดังๆนะคะ และก็ปรบมือให้จังหวะไปด้วยค่ะ มากันเลยค่ะ มาตราแม่กก มาตราแม่กก ไก่ไก่ควาย ไก่ไก่ควาย คอระฆังตีดังกังวาน คอระฆังตีดังกังวาน สรานสุขใจ สรานสุขใจ โยกเยกเลขหก โยกเยกเลขหก เมฆโรคโชค เมฆโรคโชค ล้วนสะกดด้วยแม่กก ล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัว มีสี่ตัว เรามาดูกันนะคะว่าตัวสะกดสี่ตัวในมาตราแม่กกจะมีพยัญชนะอะไรบ้าง กอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆังเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปเราก็มาดูตัวอย่างคำในมาตราแม่กกกันค่ะ ลำบาก ซึ่งมีกอไก่เป็นตัวสะกด ตัวเลข ซึ่งมีขอไข่เป็นตัวสะกด บริจาค ซึ่งมีคอควายเป็นตัวสะกด เมฆ ซึ่งมีคอระฆังเป็นตัวสะกด ต่อไปมาดูมาตราที่สองกันเลยค่ะ มาตราแม่กล มาตราแม่กลจะมีพยัญชนะเป็นตัวสะกดกี่ตัว หกตัวด้วยกันค่ะ ได้แก่พยัญชนะอะไรบ้าง นอหนูค่ะ นอหนูเป็นพยัญชนะที่ตรงมาตราค่ะ และก็จะมียอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และลอจุฬาเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปเราก็มาดูตัวอย่างคำในมาตราแม่กลกันค่ะ เด็กๆอ่านออกเสียงไปพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ บันได บัน นอหนูสะกด นอหนู เป็นพยัญชนะที่ตรงมาตราค่ะ ทำบุญ ยอหญิง เป็นตัวสะกดค่ะ โบราณ นอเนน เป็นตัวสะกดค่ะ ทหาร รอเรือเป็นตัวสะกดค่ะ ผลไม้ ลอลิง เป็นตัวสะกดค่ะ วาน ลอจุฬา เป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปมาดูมาตราที่สามกันค่ะ คือมาตราแม่กบ มาตราแม่กบมีพยัญชนะเป็นตัวสะกดกี่ตัว ห้าตัวค่ะ ได้แก่พยัญชนะอะไรบ้างคะ บอใบไม้ บอใบไม้เป็นพยัญชนะที่ตรงมาตราค่ะ และก็มีปอปลา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภาเป็นตัวสะกดค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันบ้างค่ะ ตัวอย่างคำในมาตราแม่กบนะคะ ระเบียบ ซึ่งมีบอใบไม้เป็นตัวสะกด รูปภาพ มีปอปลาและพอพานเป็นตัวสะกดค่ะ อาชีพ พอพานเป็นตัวสะกดค่ะ ยีราฟ ฟอฟันเป็นตัวสะกดค่ะ ปรารภ พอสำเภาเป็นตัวสะกดค่ะ มาตราสุดท้ายแล้วค่ะ คือมาตราแม่กด มาตราแม่กดนี่นะคะ เด็กๆจะมีพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดมากที่สุดเลย มากที่สุดกี่ตัวคะ สิบหกตัวเลยทีเดียวค่ะ ได้แก่พยัญชนะอะไรบ้าง เด็กๆต้องจำดีๆนะ เพราะมีหลายตัวด้วยกัน ที่เป็นตัวสะกดในมาตราแม่กด ก็จะมีดอเด็ก จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชดา ตอปตัก ถอสันฐาน ทอมุนโท ทอพุเท่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอสลา สอฤษี และสอเสือเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปก็มาดูตัวอย่างคำในมาตราแม่กดกันค่ะ มีหลายคำนะคะ จำดีๆค่ะ ดอเด็กค่ะ กระจาด ดอเด็กสะกด สำเร็จ จอจาน เป็นตัวสะกดค่ะ พืช ชอช้าง เป็นตัวสะกดค่ะ การ์ด ซอโซ่ เป็นตัวสะกดค่ะ กฎหมาย กฎ ดอชดา เป็นตัวสะกดค่ะ ปรากฏ ตอประตัก เป็นตัวสะกดค่ะ อูฐ ถอสันฐาน เป็นตัวสะกดค่ะ ครุฑ ทอบุญโท เป็นตัวสะกดค่ะ พัฒนา ทอพุทธเท่า เป็นตัวสะกดค่ะ อนุญาต ตอเต่า เป็นตัวสะกดค่ะ รถ ถอถุงเป็นตัวสะกดค่ะ ประมาท ทอทหารเป็นตัวสะกดค่ะ ปฏิเสธ ทอธงเป็นตัวสะกดค่ะ อากาศ สอศาลาเป็นตัวสะกดค่ะ พิษ สบฤษีเป็นตัวสะกดค่ะ โอกาส สอเสือเป็นตัวสะกดค่ะ สำหรับวันนี้เราก็เรียนครบทั้งสี่มาตราแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้กันอีกครั้ง เพื่อที่จะได้เข้าใจเนื้อหามากยิ่งขึ้น ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ